กี่โมง กี่โมงแล้ว
ขณะนี้เวลา
8 โมง
8:38
จะ40แล้ว
นาที
แล้วมีคนนัดว่า8:30
8:30ออก
ทุกวันวันเนี้ยมันนั่งทุกวันกูนั่งรอมึงทุกวัน เดี๋ยวรอเมื่อไหร่มึงจะโผล่
ออกไหนอ่ะ
แล้วแบบประเด็นคือที่ทักไปใช่ปะ ตื่นยัง <laughs> คือเราอะแต่งตัวกันเสร็จแล้ว ถามตื่นยังมัน คือในใจเรากำลังคิดว่าอุ้ยมันก็น่ากำลังแต่งตัวอยู่โน่นนี่นั่นไอ้ก้อยบอกว่ามันน่าจะเพิ่งลุกจากเตียง <laughs> ไม่รู้จริงป่ะเดี๋ยวรอถาม
เออ
กี่โมง
เอาไปใส่นก ใช่ปะ ใส่
กี่โมง
3 ทุ่ม โอ้ง่วง
กี่โมง ล้อหมุน
8:30
นี่8:30เมื่อกี้ยัง8:40แล้วไอตอนกูถ่าย
เราไปไหนก่อนนะไม่สั่งมาเลย
นี่วันนี้ติมยินนะคะ
ยินดี
ยินค่ะ
ยิงแค่ช่วงบนค่ะ
ยินค่ะเก๋ไก่สไลเดอร์
ยืนยันเล็บขบอ่ะ ยืนยันเล็บขบ
โอ้ย ยินค่ะ
ยินสนิม ยินสันดานเหี้ย
ยินค่ะ ไหน
ของมึงอ่ะของทุกคนยีนยีนยีน
มึงก็ยินแหมมีตรงไหนไม่ยีนนี่หา อ่ะมาเราเริ่มกันวันที่3นะคะ วันแรกเราก็มาอยู่กันตรงนี้ตีมยีนตีมยีนมา
ตื่นมาก็หิวเลยอะเนาะ แต่ก็ไม่ใช่หิวข้าวนะ หิวกาแฟ มาร้านนี้ก่อนเลย ไมสันเขาดังเรื่องช็อกโกแลต ใครสายช็อกโกแลตต้องแวะมาเลยเพราะว่าเขามีขายเยอะมาก และมีหลายตัวมากๆเลย ถือว่าเป็นร้านที่น่ารักอีกร้านหนึ่งเลยค่ะ เวลามีร้านมาโชว์เครื่องครัวแบบเนี้ยนุกอะจะตื่นเต้นมาก
วันนี้ชอบเพื่อนใส่ชุดสวยมาก เก๋มาก ชอบมาก
เดี๋ยวไปไทยไม่ได้ใส่
เพราะว่าเป็นชุดที่
ใส่ยังไงที่ไทย
กูชอบแหละ แต่ว่ากูใส่ไม่สวย <laughs> เพื่อนใส่สวยกว่า แล้วก็ตัวนี้
สองคนเลย
ก็เช่นกัน
ความเมียมาก
<laughs> ความเมียมา
ปวดหัว อยากกินมากเลยอะ
เพื่อนชอบ เพื่อนชอบ มึงสั่งอย่างละหนึ่งดิ
อันไหนอะ
มึงสั่งทุกอันอะอย่างละหนึ่ง
กูไม่ต้องช็อปแล้วมั้ง
เหลือตังค์กี่ล้าน โอ้ยเพื่อนรวยอยู่แล้ว วันวันหนึ่งใช้เงินเป็นล้าน
2 ล้านกว่า
แล้วล้านนี่ไม่ใช่ล้านบาทนะ ล้านดอง
ล้านดอง เราอยู่ร้านดอง น่กินเลยน่ากินเลย
เฮ้ยนี่เป็นร้านแรกเลยนะที่อีกอยมันแบบร้องอู้หูอู้หาเนี่ย นี่ดูแพคเกจจิ้ง
โห
ว้าว
น่ารักมาก
โอ้แต่น่ารักจริงอ่ะ ใครไม่สั่งไม่ได้แล้ว
น่ารักน่ารักมากมึงแพงมากเลยนะเว้ย เนี่ยนะ เชี่ย ลงทุนชิบหายอยากได้กล่อง
น่ารักจนใจเจ็บ เจ็บตรงราคา
เท่าไหร่
210,000
น่ารักจนใจเจ็บ
อ่ะชิมสิ
ช่างกล้าสั่งไอ้สัตว์
ดูดิ
น่ารักมาก
ดูดิ
แล้วแพ็กเกจจิ้งโคตรดี
ดู
อันนี้นี่เอานี้ วิ่งไปเข้าห้องน้ำกูก็นึกว่าไอ้สัตว์แม่งตื่นเหมือนเมื่อวาน
อีที่
ไม่ วิ่งไปเยี่ยวเสร็จกลับมากระโดดขึ้นเตียงปั๊บกูก็หันไป อ้าว อิว มึงลืมอะไรปะ ลืมอะไรวะ กูขอนอนต่อก่อน
กลับมาแปะที่เตียง
อย่างเงี้ยเนาะ เด็กฝรั่ง
พี่ฝ้ายขอนอนต่อกูก็นอนต่อนิดนึงจนแบบว่า
น่ารัก
มึงลุกเออกูอ่ะกูลุกก็ได้
กินได้ยังกินได้ยัง
อ่ะ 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 ได้แล้วค่ะ
กินได้ยังกินได้กี่โมง
โอ้ตังก็ตังคุณ
กินเนี่ยนะโอ้ดูดูดูมือแต่ละคนอะแบบว่าแบบยุบยับยุบยับยุบยับเลยอะ
ช็อกโกแลต
คือทุกอย่างอะที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่ได้เพื่อความอร่อยหรือว่าอะไรแต่อย่างใดแต่มันแบบเพื่อความน่ารัก
นี่กูจะแดก น่ารัก
ทุกอย่างน่ารัก
เฮียน่ารักจะเจ็บ
มึงไม่ต้องแดกละทั้งนั้นอะ อ่ะอ่ะอ่ะชิม
เจ๊มึงลองตักตรงแบบตรงหัว มันแบบช็อกโกแลตเปรี้ยว
อร่อยปะ
ถ้ามึงชอบกินช็อกโกแลตนะ
เป็นไงเป็นไง
texture ดีมาก
ไม่ความเลย
เฮ้ยแต่ร้านนี้มันเป็นร้านกาแฟแล้วก็เอ้ยมันเป็นร้านเน้นที่ช็อกโกแลตอะเนาะ
เด็กช็อกโกแลต
อันนี้
มันเป็นโรงโรงช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลตเนยถั่วแบบ texture มากะลองแบบดีมากดี
เชลดี เนี่ยอร่อยจังวะ
เออ
มากจริง
ดีมากจริง เพื่อนชอบเอ้ยเพื่อนเหลือไว้ให้เพื่อนกินด้วยดิชิมคำนึง
ยังค่ะยังกูจะกินแล้วนะ
ๆอืม
อ่ะอ่ะให้ไปไฟเออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือชิมอันนี้
เลมอนทาร์ต ก็อร่อยดี
กัดหน่อย
ก็อร่อยดีแสดงว่าไม่เท่าไหร่
ว่าอร่อย
เอาเหรอ
อืม อืม
อือหือง่ายเกิน
อืม
มึงรีวิวของกินดิสัตว์
เออ เออกูรีวิวที่อะไรไม่ได้หน่อย
มันคือเลมอนมึงมันคือเลมอนเลมอนสตรอเบอรี่
ไม่หมายถึงว่าแล้วแบบหน้าอย่างนี้คือสรุปอร่อยหรือไม่อร่อย
อีเฟิร์นไม่ชอบ อีเฟิร์นไม่ชอบอะถ้าอย่างเงี้ย
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
กูกะว่าหวานแน่ๆแบบ
มัน
เออ
ดูจาก
เปรี้ยว
รูปแบบของเค้ก
มันเปรี้ยวเว้ย
อ๋อแต่มันก็สดชื่นไหมล่ะ
มันคือเลมอนไง อร่อยมาก
ตื่นบ่ ตื่นบ่ล่ะ
ตาขาวกูล็อกแรก
อ่ะ ชิม
เดี๋ยว
กินต่อจากซากเพื่อน
ก้อยมึงลองกินช็อกโกแลตกูแบบ
ก็ดูไม่ดีเลย
ฉ่ำแบบ
ทำ
อืม
ใช้ได้นะ
เนี่ยอร่อยไอ้ไฟ มึงต้องละ
เดี๋ยวมากระลองไม่เป็นอ่ะเคยกินของที่ไทยอ่ะแล้วมันแข็งอ่ะ
มึง ไอ้สัตว์อย่าพึ่งนะอย่าเพิ่งปล่อยนะอุ้ย
เดี๋ยวเฮียสัตว์งง ดีจริง
อืม
อีเฟิร์นชิมอันเนี้ยมึงจริงๆ
แล้วมึงอยู่เพิ่งกินกันเลยเหรอ
เอาก็รีบ
เออได้
หมดเลย
ไม่มึงแย่งในปากได้ข้างซ้ายข้างขวาอย่างเงี้ย
ไม่แต่มาการองแบบ texture แบบ
มึง
มันแบบ
มันไม่เหมือนที่ไทยมันเป็น
มันแบบ
มันดีกว่าที่ไทย
ไม่เป็นด้านๆใช่
มันกรวบมากอ่ะมันกรวบอ่ะ
มัน ที่ไทยอ่ะมันร่วน
เออมันแข็งแล้วก็หวานเจี๊ยบ
อันนี้คือ
เอออร่อยอร่อย
เออแม่งน่ากินทุกรสอ่ะ
ทำไมต้องเลือกที่ข้างๆ
น้อง
ทุกอย่าง
กูวะอืม
น่ารัก
อีเฟิร์นมึงจับเจไว้นะมึง
มึงน้องอยากกินอ่ะ
ไม่ให้กิน
อุ้ย
อุ้ย ใช้ซ่อมต้องใช้ซ่อม
อุ้ย
อืม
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 เอาไหมคนละอัน
อืมเปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง
อีเฟิร์นเอามาอีกไหม
เนา
เปรี้ยวจริง
เฮ้ยเอาก็ได้อันไหนอ่ะ
หยิบเลยหยิบเลย
กูไม่รู้ว่า
เอามาแบ่งไหมอ่ะ
เอามาแบ่ง
กูก็ไม่รู้อ่ะแบ่ง
ก็เมื่อกี้แหละกินทีละคน
ตัดหั่นครึ่งไป
เอาใส่จานแล้วก็หั่นเอาเอาเจจัดการเลยค่ะ
ไม่เนี่ยเอามาก่อนอืม
ไอ้
มีต้องเป็นงาดำแน่เลย
เปรี้ยวอันเนี้ยแต่สดชื่น
เออ
ทำช้อนแบบ
มึงใช้ซ่อมอ่ะเวลาจิ้มลงไปอ่ะ
อ๋อ
มันจะอันนี้
อืม เป็นไงบ้างโกโก้อะ เอ๊ะ
ดี โอ้ยมันคือโกโก้ร้อนเสือกจับอย่างนี้ อ้าวอ้าว
แต่อร่อยนะ
เดี๋ยว
อืม
ไม่เป็นไร
อร่อยยัง
มึงอร่อยจริง มันไม่เหมือนนมโรงเรียน
แต่กาแฟอะ
ไอ้เหี้ยอร่อยแบบอร่อย
อร่อย
กาแฟกูว่าเฉยๆ
เลยอ่ะ
เฉยๆใช่ไหม
อืม
มึงลองอีกอยมึงลองของกู
มีใครกินช็อกโกแลตมีไหม
ช็อกโกแลตมิ้นท์
ไม่ค่อยชอบอ่ะไม่ค่อยชอบมิ้นท์อ่ะ
ไม่ชอบกินเหมือนกันชอบกินช็อกโกแลต อร่อยอ่ะ
อ่ะกูขอ
อืม
อร่อยไหม
อืม
อ้วนนัว
อร่อยมาก ก็
ไม่เท่าไหร่
ปกติเลยอ่ะ
อืมอืม
เออเฉยๆกาแฟอะ
เหมือนกาแฟโบราณด้วยกูว่า
แต่โกโก้แม่งอร่อยอะ
<laughs>
เยี่ยมส่วน
มึงนะขนตายาว
ถ่ายละ
เอาแนวไหนดีคะ
แนวไหนก็ได้เพื่อน ตัดไปเถอะ
แนวนี้แล้วกัน
นะ
Baby baby
ข้างในเป็นจะได
มันเป็น
น้องมองกู
ช็อกโกแลตแท่ง
เอาเหรอ
อืม นี่ ช็อกโกแลตมันมีแค่นี้
<laughs> ไม่ได้แค่นี้
จบการรีวิวแล้วค่ะ
จะกินก็ตักกันเอาเอง
ชิมเอาลองชิม
บ๊ายบายหมดยาสีฟันเลย
ว่าชิม
ไม่มันให้กูชิมแล้ว
ชิมสักคำหนึ่ง
กูกินกูชิมแป้งแล้วกันเพราะไม่ถึงคงไม่ถึงช็อกโกแลต
เออ
โกโก้มัน
โกโก้มิ้นท์เหรอ
อืม
เออ ขอผ่าน กระต่าย
ได้ไหม
อืม
อืม
โกโก้ธรรมดาน่าจะอร่อย
ทำอะไรลงไป แบบ
เออ
มันไม่ค่อยหอมขนาดนั้นอะ
ไม่เท่าไหร่ใช่ปะไม่จึงไม่จึง
อาจจะเป็นเพราะไม่โดนช็อกโกแลตไง
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
โกโก้มิ้น
โกโก้มิ้นท์
โกโก้มิ้นท์
ช็อกโกแลตมีอยู่รูเดียวนะเนี่ย
อืม
ใบฝ้ายชอบกินโกโก้มิ้นท์เหรอ นี่ไม่ชอบมิ้นท์
ชอบ มึงไม่กินช็อกโกแลตเหรอ กูบอกแล้วเหมือนยาสีฟันนะสัตว์
ไม่ใช่มันเหมือนแบบยาสีฟันผสมยาจีนผสมแบบ
บ้า
กินเหมือนหก
เออกูไม่ชอบกูเคย
อีเฟิร์นกินอันนี้ช็อกโกแลต
เออมันไม่ไหวอันไหน
กินแล้ว
อันนี้ช็อกโกแลต
อันไหนช็อกโกแลตเอามึงจะจิ้มดิ
เอาเอาเถอะกูเอาอันนี้กินแต่แป้ง
ชิมก่อนนะ
มันไม่หอมเนาะ
มันไม่หอมเนยขนาดนั้น
อืม
หาซื้อได้ทั่วไปตามเพชรบูรณ์
มันเหมือนขนมปังปกติอ่ะอืม
เฉยๆเฉยๆขนมปังธรรมดา
คอบู
Cold brew tonic tonic
อ๋ อ
tonic
เนี่ยอเมริกาโน่
Americano yes
เอสพิทาเซีย
มึงบอกเขาสิอะไรก็ได้
กลาง
มัน
707 บาทเอง
มันจะละมุนเลยก็ไม่จะออกเปรี้ยวเลยก็ไม่กลางๆอะคั่วกลาง
มัน กลางๆใช่ แต่ตัวโทนิกก็สมโทนิกอ่ะก็
โอ้ยแต่อันนี้คือเม็ดโคลัมเบียปะ ทำไม
บอก
มันดูแบบ ออกเปรี้ยวๆหน่อย
แต่โทนิกก็สดชื่นตาม
เปรี้ยวเปรี้ยวปลาย
ภาษาโทนิกอ่ะ
สมกับเป็นโทนิกไอ้สัตว์อันเนี้ยนัวอันเนี้ยนัว
เออสมเออสม เออสมกับเป็นโทนิกอันเนี้ยน่าจะแบบว่าใบฟ้าลองชิมดิมัน
อันเนี้ยน่าจะกินกันได้
เออลองชิมดู
อ้าวมึงสั่งน้ำเปล่าด้วยเหรอ
ไม่
ไม่ มันเป็นแบบแค่กาแฟกาแฟคือมาตามหลังแต่ว่าพวกโซดาอะไรมันจะมาก่อน
เหมือน sparkling อ่ะ
เออเหมือนสปายชิมไหม
อเมริกาโน่น่าจะง่ายกว่า
นิดนึงมันเป็นแบบเหมือนแบบผลไม้โซดากาแฟมันแทบจะไม่ได้กลิ่นกาแฟเลยอ่ะ
แทบจะเป็นแบบ คนไม่แดกกาแฟ
บ่ได้เนาะ บ่ได้ผ่าน
ได้เอาไปไกลๆกูเลย
<chuckles>